สวัสดีครับท่านผู้ชมนะฮะรถตู้นางงามมาแล้วนะครับ อันนี้เจ้าที่ ตอนนี้รถนางงามมาแล้วนะครับ นางงามมาสนามบินหาดใหญ่แล้ว นี่นะครับ ตอนนี้มาสนามบินหาดใหญ่แล้วนะครับ มาแล้วนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวรอ เข้าไปที่ข้างใน
แล้วแมสฉันอยู่ไหนวะเนี่ย
สนามบินฮะตอนนี้เจ้าหน้าที่พรึบแล้วนะครับ คันนี้ไฟอิงฟ้านะครับ มีสองคันนะ คันนี้อิงฟ้า แล้วก็ อิซาเบลล่านะฮะ แต่เครื่องเราต้องไลฟ์ต้องสแกน ต้องสแกน ไม่งั้นเราต้องเข้าไปก่อนไหม
ไม่หนูจะขอรูปปกก่อน
โอ้ไม่ได้ฟังเลยว่าพูดอะไร ตอนนี้เราโทรศัพท์ก็ต้องสแกนทำไงดีอะท่านผู้ชม ถ้าเราไลฟ์สดอยู่เราจะต้อง อิซาเบลล่ามาแล้วนะฮะเนี่ยจะเข้าไปข้างในโอ้โหโทรศัพท์ก็ต้องสแกนทำไงดีวะ ไปตั้งอยู่ข้างในดีกว่าสแกนก่อนไปตั้งหลักรอข้างในอาจจะต้องลงไลฟ์ก่อนทุกอย่างมันต้องสแกนหมดเลยอ่ะ โอ้ท่านผู้ชมงั้นเดี๋ยวลงไลฟ์แล้วไปขึ้นข้างในก่อนนะครับโทษที ไปกันเลยครับเชิญครับเชิญครับ